ครับสวัสดีนะครับผม วันนี้ก็ทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามเหมือนเดิมนะครับเรามา เจาะบ่อบาดาลนะครับอยู่ที่อำเภอเปือยน้อยนะครับเป็นบ้านหัวฝายนะครับ อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไปที่ สามสิบเมตรแล้วนะครับก็คิดว่าน้ำเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าสูบน้ำมานะเต็มเต็มอ่างตรงนี้นะครับ เจาะได้ก้านเดียวนะครับน้ำตรงนี้หายจะหมดแล้วนะครับจะหมดอ่างแล้วนะครับ เจาะได้ทีละก้านเดียวนะครับถ้าน้ำ ยุบใน ลักษณะแบบนี้นะครับยุบไวๆแบบนี้นะครับน้ำหายไวๆ ก็แสดงว่าต้องมีตาน้ำบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำที่เราสูบลงไปนะสูบลงไปในบ่อบาดาลนะครับ เขาไหลไปใน ตาน้ำหมดนะครับก็เลยทำให้น้ำ ที่เราสูบมาเนี่ยครับมันหายนะครับมันไม่พอนะครับมันไม่ทันเลี้ยงไม่ทันนะ ตอนนี้ก็น้ำก็จะไม่ขึ้นแล้วนะไม่ขึ้นท่อแล้ว ก็เจาะไปเรื่อยๆนะเนี่ยครับน้ำจะไม่ขึ้นละ น้ำตกตกตาน้ำนะครับน้ำตรงนี้หายหมดเลยครับ เริ่มเริ่มหายแล้วครับสังเกตดูท่อนะ ท่อเริ่มลอยขึ้นมาแป๊บเดียวนะ แล้วก็น้ำตรงนั้นก็ไม่ขึ้นนะ สามสิบสี่สิบแล้วนะครับสี่สิบสี่สิบเมตรแล้วนะครับ สามสิบเก้า แบบน้ำเจาะต่อไม่ได้นะเพราะว่า น้ำไม่ขึ้นนะเมื่อกี้ไหลลงไปแล้วก็เนี่ยครับเห็นไหมเห็นท่อไหมครับ หายหมดเลยนะแป๊บเดียว สังเกตดูท่อตกตาน้ำเมื่อกี้นะครับใน ท่อนที่ สองสิบสาม สามสิบเก้า ประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับสามสิบเก้าเมตรถ้าถ้าสุดท่อนนี้ก็ประมาณ สี่สิบเอ็ดเมตรนะ ก็เดี๋ยวเรา ก็ต้องเป่าดูนะครับต้องเป่าดูก่อนนะเพราะว่า มันเจาะต่อไม่ได้นะครับเนี่ยที่น้ำที่เราสูบไปเนี่ยมันไม่ขึ้นมานะครับมันหายไปหมดนะครับหายลงไปในตาน้ำหมดนะครับเราก็ต้อง เดี๋ยวไปเอาลมมาเป่าดูนะครับนั้นน่าจะเยอะพอสมควรอยู่นะครับถ้า หายไปขนาดนี้นะสังเกตดูท่อเลยนะครับ ยังไงก็มีน้ำแน่นอนนะ เจาะต่อไม่ได้นะเพราะว่า น้ำไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ถ้าน้ำไม่ขึ้นก็เดี๋ยว พวกเศษดินนะครับก็จะไปทับหัวเจาะของเรานะครับ เจาะลงไปก็เอาไม่ขึ้นอยู่ดีนะครับเราต้องใช้ลมเป่าหรือว่าใช้ลมเจาะต่อก็ได้อยู่นะครับแล้วก็จะได้รู้ปริมาณน้ำด้วยนะครับ น้ำจะไม่ทันแล้วนะครับน้ำจะหายแล้ว โชคดีถ่ายมาเจอจังหวะที่เจอตาน้ำใหญ่พอดีนะครับ เดี๋ยวเอาลมมาเป่าเอาลมมาเป่าดู เดี๋ยวขออนุญาตหยุดคลิปสักครู่นะครับ ครับทีนี้ก็เอาลมเป่านะครับเราก็มาลุ้นดูนะครับว่า จะมีน้ำเยอะขนาดไหนนะครับ โหเยอะแน่นอนนะครับเราลักษณะนี้นะครับ ยังไงก็เยอะนะครับ นะครับถึงว่านะครับเจาะต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันเยอะนะครับ ตายงเบื้องน้ำเนี่ยมันจะไหลกลับไปหารถ ดูนะครับว่าน้ำจะใสหรือเปล่านะครับตอนนี้ขึ้นมายังเป็นสีดำๆนะครับตาน้ำก็เป็นตาน้ำแบบดำๆนะครับ เราก็ต้องลองเป่าดูนะว่าจะใสให้ไหมนะ ถ้าไม่ใสก็คงจะใช้ไม่ได้นะ โอ้สุดจริงๆนะครับสุดจริงๆนะครับบ่อนี้สุดจริงๆนะครับ เปิดลมค่อยๆกันเลยครับเปิดค่อยๆ ครับเดี๋ยวลองเป่าดูนะครับเป่าไปเรื่อยๆนะครับว่า น้ำจะใสไหมนะ ลดลมลงอีกครับ ลดลมลงอีก ผ่อนลมลงอีกลมแห้งเกิน พอพอ เยอะจริงๆนะครับก็สมควรที่เจาะต่อไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเยอะขนาดนี้นะไม่รู้จะเอาไปไหนต่อ สูบสามนิ้วยังได้เลยนะครับ นะครับดูน้ำที่ไหลไปครับ สี่สิบเอ็ดเมตรครับ หลาย มันเจาะต่อมาได้น้ำมันหายน้ำมันบ่ทัน เลยเอาลมมาเจาะเอาลมมา ก็เนี่ย น้ำที่ไหลมานะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องสามนิ้วนะครับ อย่างกับท่อพญานาคนะครับ เต็มท่อหกนิ้วออกมาตลอดขนาดนี้ สุดยอดจริงๆนะบ่อนี้ ขอบคุณที่ลูกค้าเนี่ย บ้านหัวฝายนะครับถ้าท่านที่สนใจนะครับอยากจะให้เราไปเจาะบ่อบาดาลให้นะครับก็ โทรหาทีมงานของเราได้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับและศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้านะครับ ครับยังกระเขื่อนแตกนะครับยังกระเขื่อนแตก นะครับก็ถือโอกาสล้างรถไปด้วยนะครับ ท่านที่สนใจนะครับอยากจะให้ทีมงานของเราไปเจาะบ่อบาดาลให้นะครับก็โทรมานะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปดและศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้านะครับ เราก็รับบริการเจาะนะครับเจาะ พร้อมติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับเงินผ่อนเราก็มีนะครับ ลูกค้าอยากจะเจาะ พร้อมติดโซล่าเซลล์เงินผ่อนเลยก็ได้นะครับ เราก็ยินดีนะครับมีไฟแนนซ์จัดให้นะครับผ่อนเป็นรายเดือนไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีเงินก้อนครับมี งบไม่เยอะนะ เมื่อกี้กดท่อลงไปครับ ครับก็ น่าจะจบแล้วนะครับเดี๋ยวเราเป่าให้ใสก่อนนะครับก็ ฝากกดติดตามทีมงานของเราด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าท่านใดที่อยากจะเจาะบ่อบาดาลอยากอะไรก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับมีจำหน่ายโซลาร์เซลล์นะครับเจาะบ่อบาดาลนะครับเรามีหมดนะครับทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับ แต่นี้เราผ่อนในเขตจังหวัดมหาสารคามนะครับและใกล้เคียงก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะค่อยๆขยายออกไปนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องนะครับ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
แกบ่ได้ มันแกบ่ได้